เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ
ครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องที่รักทุกคนนะครับที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรครับ ก็อย่างที่ผมเรียนไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็น สัปดาห์แห่งของของการประชุมอย่างเดียวเลยครับนั่นผู้ฟังครับก็ไม่ใช่เรื่องของเราเลยนะครับไม่ใช่เรื่องของแพงประชุมเพื่อหาทางลดของแพง หรือเป็นการประชุมเพื่อจะ ทำให้ค่าไฟไม่แพงขึ้นนะครับหรือไม่ก็เป็นการประชุมเพื่อให้หารายได้กับพี่น้องนะครับแต่เป็นการประชุมสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะเลยครับ อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มีการประชุม กรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมาย นิรโทษกรรมนะครับแล้วก็ มีการ ประชุมกันแล้วก็มีการ พิจารณากัน แบบ อย่างที่ท่านเห็นนะครับผมขออนุญาต ชี้แจงหน่อยนะครับว่า ภาพข่าวที่ท่านเห็นนะครับกับความเป็นจริงอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตอนแรกผมก็คิดว่า ผู้สื่อข่าวเนี่ย ได้ยินอย่างไรก็รายงานไปอย่างนั้นนะครับแต่พอหลังจากที่เสร็จจากการประชุมมีเวลามาอ่านหนังสือพิมพ์ย้อนหลังก็พบว่า ไม่ค่อนค่อนข้างไม่ตรงกันนะครับอย่างแรกก็คือว่า อย่างที่ผมกราบเรียนไปครับ ท่านนายกท่านก็พูดเองตลอดนะครับว่ามีอะไรให้มาประชุมกันให้มาพูดคุยกันที่สภา พวกเราก็ปฏิบัติตามนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับเราก็ มีการ มีการให้ประชาชนมารวมตัวไปส่งพวกเราในสภาเราเข้าไปในสภา เราก็เห็นนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การแก้การแก้กฎหมายนิรโทษกรรม แล้วพวกเราก็อยู่ในสภาสามวันสามคืนนะครับ แล้วก็พิจารณากันก็ยังไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่ก็จะมีการพิจารณากันต่อนะครับ ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับว่า พวกเราเอ่อเกรงว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนนะครับเราก็พยายามที่จะไม่ไม่ให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อนะครับก็มีคนไป วิจารณ์กันว่าการทำแบบนั้นไม่ คล้ายๆทำนองว่าไม่เก่งจริงนะครับถ้าเก่งจริงต้องลุยกันเลยนะครับ ถ้าลุยกันเลยก็ก็ก็ยิ่งไปใหญ่อะครับท่านฟังทุกท่านครับพวกเราเคารพกฎหมาย ก็ประชุมกันไปนะครับ ประชุมกันไปเรียบร้อยเหตุการณ์วุ่นวายในนั้นนะครับผมขอเรียนนะครับล่าสุดเนี่ยครับเมื่อ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เป็นการประชุมเรื่องการแก้ไข รัฐธรรมนูญ รัฐสภาเนี่ยก็นัดประชุมสามวันครับอังคารพุธพฤหัสนะครับ แล้วก็ท่านก็เห็นภาพอยู่นะครับว่า มีความวุ่นวายขึ้นเยอะนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่า พวกเราเนี่ย ขอแปรยติคำว่าแปรยติก็คือ ขอที่จะอภิปรายไม่เห็นด้วย มีอยู่ห้าสิบเจ็ดคน ปรากฏว่า พอเริ่มขึ้นปุ๊บประธานรัฐสภานะครับคือท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับท่านก็บอกเลยบอกว่า ขออนุญาตใช้อำนาจประธานตัดไม่ให้ห้าสิบเจ็ดคนนั้นพูด มันก็เกิดเรื่องนี้ครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบดีครับว่า เวลามีเรื่องอะไรกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสสเกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ยก็จะมีคนพูดตลอดว่ามีอะไรก็มาพูดกันในสภาครับ แต่พอเราจะไปพูดในสภา ก็ไม่ให้เราพูดอีกครับ ก็เป็นเรื่องในวันแรกนะครับอย่างที่ท่านเห็น ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากสสนะครับผมเรียนท่านอย่างนี้ครับ ท่านประธานเนี่ยไม่ยอมให้พูด พอพวกเราประท้วง เราก็ประท้วงดีๆอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับมีการลุกขึ้นยืนบ้างส่งเสียงบ้าง แต่ก็อยากบอกพวกเราครับมันก็ยังอยู่ในสภาครับไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าแสดงสิทธิ์กันอย่างเต็มที่ ปรากฏว่า ท่านประธานสภาไม่ทราบไปกินยาผิดซองหรือเปล่าครับ อยู่ดีๆก็บอกว่าสั่งให้ตำรวจเข้ามาในสภา แล้วก็ สั่งเลยนะครับมีเสียงชัดเจนนะครับบอกว่า ให้จับสสทุกคนฝ่ายที่ยืนขึ้นเนี่ยออกนอกห้องประชุม ตัวต่อตัว เป็นไงเป็นกันนะครับใช้คำอย่างนั้นเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าท่านประธานสภาจะใช้คำเหมือนกับ นักเลงตามซอยอย่างเงี้ยครับว่าเป็นไงเป็นกัน ทันใดนั้นนะครับตำรวจก็ ไหลเข้ามาเต็มเลยครับแล้วก็จะมาจับตัวสสของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีท่านผู้อาวุโสบ้างหนุ่มๆบ้างนะครับ ระหว่างที่จับมันก็ต้องมีการชุลมุนกันแหละครับมีการจับตัวมีการหิ้วแขนกันนะครับ แล้ว ก็มีสส ประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งนะครับท่านจังหวัดใกล้ๆเราเนี่ยครับท่านกุลเดชเนี่ย ท่านก็เป็นคนตัวผอมๆสูงๆครับ แล้วท่านก็เป็นสไตล์ถึงลูกถึงคนนะครับมีใครมาจับมือท่านจับตัวท่านท่านก็ผลักนะครับ ภาพที่ออกไปก็เลยกลายเป็นเหมือนกับท่านกำลังเอามือไปค้ำคอของตำรวจ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับเป็นภาพที่ท่านกำลังผลักตำรวจให้ออกไปจากตัวท่าน แล้วก็มีการส่งเสียงกันอะไรกันนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าเหตุการณ์เกิดแค่นี้ ก็จบแล้วครับ มีการสั่งพักประชุม ทุกคนก็ไปสงบสติอารมณ์กันนะครับสักครึ่งชั่วโมงก็กลับเข้ามา ก็นึกว่า จะเรียบร้อยดีแล้วปรากฏว่า มีนักข่าวรายงานเข้ามาบอกว่า ท่านประธานสภาเนี่ยนอกจากใช้ ตำรวจสภาแล้ว ยังไปเรียกตำรวจกองปราบเข้ามาอีกหนึ่งกองร้อยประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คน ไปแอบซ่อนไว้ที่สวนสัตว์เขาดินครับ และพอมีการเกิดเรื่องตำรวจเหล่านี้ก็ กรูออกมาจากสวนสัตว์เขาดินจะข้ามเข้ามาที่ฝั่งรัฐสภา พอดีนักข่าวเห็นมีสสไปเห็นซะก่อนถ่ายรูปไว้ ก็เลยมาฟ้องกับท่านประธาน ท่านประธานก็ไปไม่เป็นนะครับเพราะว่า เราก็บอกว่านี้ขนาดสสทำหน้าที่ในสภา ยังโดนคุกคามขนาดนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ย จะโดนขนาดไหนครับ ก็เป็นตำรวจปราบจราจรเลยครับมากันพร้อมเลยครับ ก็สั่งหยุดประชุมไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มีการเจรจากันนะครับแล้วก็คืนนั้นก็เราก็มีเจรจากันทั้งคืนนะครับสุดท้ายก็สั่งให้พักประชุมนะครับแล้วก็ มาตั้งหลักใหม่ แล้วก็มาบอกว่าโอเคตกลงว่า อนุญาตให้ห้าสิบเจ็ดคนนั้นได้มีการพูดได้ พออนุญาตเสร็จก็ก็ไม่มีอะไรครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ผ่านไป วันที่สามคือเมื่อวานนี้ก็ เรียบร้อยดีครับก็จบโดยการที่ ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วก็การแก้ไขเเรื่องงบประมาณก็เรียบร้อยครับทุกอย่างก็เรียบร้อยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราเคารพกติกากันเนี่ยครับแล้วก็พูดจากันตรงไปตรงมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับ แต่ตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนี่จะโดน คุกคามไปหมดครับไม่ต้องไปบอกว่าชาวบ้านโดนคุกคามหรอกครับ ผมเองก็โดนคุกคามครับวันนั้นก็ หลายก็หลายคนก็เป็นห่วงนะครับว่าสสนครสวรรค์อยู่ตรงไหนนะครับจะโดนตำรวจหิ้วหรือเปล่านะครับ ขอให้สบายใจได้ครับผมตัวเล็กครับไม่ไม่สูงเหมือนท่านกุลเดช เวลาเกิดเรื่องนี่ตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยอยู่ด้านหลัง ไปทางครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังก็คือ ถ้าห่างจากประธานสภาก็ห่างพอสมควร ผมเป็นประเภทเด็กหลังห้องนะครับไม่ค่อย อยากนั่งใกล้ครูเท่าไหร่ ฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยผมก็อยู่ข้างหลังนะครับไม่ได้ไปไหน แต่กล้องเนี่ยมันส่องไปไม่ถึงครับกล้องเนี่ยจะส่องไปที่บริเวณหน้าประธานสภาเป็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือเวลาเกิดเรื่องเนี่ยสสที่อยู่บริเวณหน้าประธานสภาเนี่ยก็จะ เป็นปรากฏในสื่อมากหน่อย และสิ่งที่ท่านเห็นไหมครับว่า ตอนที่ลงมติในมาตราหนึ่งเนี่ยครับท่านประธาน ประธานรัฐสภาครับ เอาตำรวจมาล้อมเกือบสามสิบคนนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะครับภาพก็ออกมา ดูแล้วมันไม่น่าดูเท่าไหร่ครับนี่ก็ ก็เล่าให้พวกเราที่อาจจะติดตามข่าวบ้างไม่ติดตามข่าวบ้างนะครับ ดูจากข่าว เล่าเช้านี้ของสรยุทธ์บ้างนะครับ พูดครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเอาข่าวมาเรื่องที่เกิดจริงๆข้างในมาชี้แจงให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากจะบอกครับว่าประชาธิปัตย์เราทำหน้าที่ แทนประชาชนอย่างเต็มที่ครับ เราไม่เห็นด้วยเราก็แสดงออกเราไม่มีอาวุธนะครับมีการประชุมสภาเราก็เข้าไปตามปกติ เห็นเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ ย้อนไปเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยประชาชนฝ่าเข้าไปเนี่ย ไม่รู้จะโดนอะไรครับเพราะว่าตำรวจข้างในเนี่ย บางคนก็เป็นตำรวจบางคนก็เป็นตำรวจบ้านครับอย่างท่านขวัญชัยเนี่ยครับเขาพอจับได้เขาบอกเขาเป็นตำรวจบ้านแต่เขาอยู่ในกลุ่มตำรวจได้ แต่วันนั้นเข้าไปเนี่ยอาจจะมีประชาชนล้มเจ็บล้มตายกันหลายคนนะครับซึ่งก็เป็นไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องดีของประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในสภา ในรอบสองอาทิตย์ที่แล้ว กลับจากสภามาถึงนครสวรรค์ครับเมื่อวานนี้ เอ่อตอนเช้าตั้งใจจะออกแต่เช้านะครับเพื่อจะมา ร่วมงาน เผาศพนะครับญาติซึ่งมีความสำคัญนะครับ แต่ปรากฏว่า รถไปเสียอยู่ที่บางปะอินนะครับกว่าจะลากรถกันได้ เอารถไปเข้าอู่ได้กลับถึงบ้านได้ก็ ช่วง สามสี่ โมงเย็นแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะครับ เมื่อเย็นวานนี้เมื่อคืนนี้ก็เลย ไปร่วมงานพิธีมงคลสมรสของลูกชาย ท่านอดีตรองผู้ว่าสุรเชษฐ์นะครับท่านเป็นคนนครสวรรค์แล้วก็ท่านก็ เป็นประธานกกตที่สุพรรณด้วยนะครับแล้วก็งานที่จัดที่ โรงเรียนประชานุเคราะห์เป็นงานพอดีพอดีครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป แล้วก็มี อดีตผู้ว่าและมีรัฐมนตรี ท่องเที่ยวมาด้วยนะครับ กลางคืนนะครับก็มาอ่านข่าว ก็ปรากฏว่า รัฐบาล สนองความต้องการของพวกเราเต็มที่เลยครับก็สรุปก็คือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกแล้วครับ วันที่หนึ่งกันยาขึ้นแน่นอนนะครับท่านใช้คำดีครับบอกว่า กิโลละห้าสิบตังค์ แต่ ถังแก๊สเราเนี่ยถังหนึ่งนะครับถ้าถังเล็กเนี่ยครับมุดตั้งสิบห้ากิโลเนี่ยครับ ก็ขึ้นไปเกือบ ห้าสิบตังค์สิบกิโลก็ห้าบาทครับก็เกือบแปดบาทนะครับ ถ้าเป็นถังใหญ่ก็ก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆก็สรุปก็คือว่าหนึ่งกันยานี้ได้ใช้ของแพงแก๊สแพงสมใจ ไอ้ถ้าขึ้นห้าสิบตังค์ครั้งเดียวแล้วก็อยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไรครับ ปรากฏท่านบอกท่านจะขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นเวลา หนึ่งปีเลยครับขึ้นทุกเดือนเดือนละห้าสิบตังค์ แปลเป็นภาษาบ้านๆของเราก็คือสมมุติใครใช้ แก๊ส ถังหนึ่งสิบห้ากิโลนี่ก็ขึ้นไป ประมาณเดือนละแปดบาทสิบเดือนก็แปดสิบขึ้นไปเป็นถังละร้อยอะครับเกือบเกือบร้อยอะครับฉะนั้นเนี่ยใครใช้ถังใหญ่ยิ่งแพงหนัก ก็ท่านบอกว่ายังไงท่านก็จะขึ้นนะครับ เป็นตายร้ายดีร้ายดียังไงท่านก็จะขึ้นนะครับ อันนั้นคือเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่สองครับ เวลาเงินบาทอ่อนๆนะครับก็ไม่พูดอะไรครับเงียบๆกัน แต่ช่วงนี้นะครับ ชาวต่างประเทศเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่า ระบบเศรษฐกิจของเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีปัญหา เพราะว่าส่งข้าวออกไปไม่ได้ ขายของก็ไม่ค่อยได้นะครับเงินบาทมันก็อ่อนลงครับ จากเมื่อก่อนประมาณยี่สิบเก้าบาทนะครับก็อ่อนมาเป็นสามสิบเอ็ดบาทเกือบสามสิบสองบาท ผลปรากฏว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาอะไรครับบอกว่า อย่างนี้การไฟฟ้าขาดทุนก็เดี๋ยวจะขึ้นค่าไฟ เอฟ ที อีกเจ็ดสตางค์ ต่อต่อหน่วย ก็ใครที่ใช้ไฟก็เตรียมตัวโดนค่าไฟแพงไปอีกนะครับ พอเงินบาทอ่อน มันก็พานไปอีกนะครับน้ำมันเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เราต้องนำเข้า ไอ้ตอนน้ำมันตอนเงินบาทแข็งๆก็ลงสามสิบตังค์บ้างห้าสิบสตางค์บ้างนะครับ แต่พอเงินบาทอ่อนนี่ขึ้นทีหนึ่งห้าสิบสตางค์ปั๊บเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นหกสิบสตางค์ด้วยนะครับ สรุปเราก็เจอ ค่าศึกสามด้านเลยนะครับ ค่าแก๊ส ค่าไฟ ค่าน้ำมันในเดือนหน้า แล้วผมมีโอกาสได้คุยกับพี่น้องหลายคนที่ทำธุรกิจนะครับ เขาก็บอกว่าช่วง สองสาม เดือนเนี่ยตลาดเงียบซึ่งจริงๆมันก็เงียบอยู่แล้วครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมันจะคึกคักอยู่ในช่วงมีนาเมษา แล้วก็จะมาเงียบหลังจากเข้าพรรษาแล้ว เพราะว่ามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ข้าวมันเกี่ยวได้ครับแล้วก็พอเกี่ยวได้เสร็จแล้วเนี่ย ใคร มีงานบุญอะไรงานบวชงานแต่งก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับแล้วก็มันเป็นหน้าแล้งฝนยังไม่ตกด้วย กิจกรรมมันก็เยอะเศรษฐกิจก็พอหมุนได้ แต่ตอนนี้เนี่ยครับเป็นหน้าฝนนะครับขายของก็ไม่ค่อยได้การเดินทางก็ไม่สะดวก จะไปเที่ยวก็ไม่ไม่สนุกนะครับ เศรษฐกิจมันก็เลยทรุดลงมาในช่วงนี้แล้วมาเจอ ของแพงอีกสามรายการเนี่ยผมเห็นใจพี่น้องที่ ขายของเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับรถเข็นบ้าง เป็นร้านขายข้าวตามริมถนนบ้างนะครับว่า เจอแบบนี้ไปเนี่ยเมื่อตอนต้นปีเจอ ค่าแรงสามร้อยบาทเข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่ค่อยส่างดีมาเจอศึกสามด้านอย่างนี้อีก ก็คงจะเหนื่อยน่าดูนะครับอันนี้วันนี้ก็ขออนุญาตบ่นนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงเวลาทั้งเดือนสิงหาเนี่ยครับพวกผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาจะเอาอะไรเขาก็ใส่บรรจุบรรจุบรรจุไว้ครับ อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยกลับมาอีกแล้วครับ รัฐธรรมนูญครับ ก็ ปกติสภาประชุมวันพุธพฤหัสนะครับ นี่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะนัดวันอังคารพุธพฤหัส ถ้าไม่พอเขาจะเติมศุกร์ไปด้วยก็จะโดนอย่างเงี้ยครับ อาทิตย์หนึ่งก็อยู่กรุงเทพกัน สี่ห้า วันนะครับ ชาวบ้านที่บ้านเดือดร้อนอะไร ก็ลงกันมาได้แค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับอย่างวันนี้เนี่ย ผมก็ต้องใช้เวลา ที่มีอยู่น้อยนิดนะครับ ออกไปเยี่ยมชาวบ้านให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ก็จะเหลือวันอาทิตย์กับวันพรุ่งนี้ อีกวันเดียวพรุ่งนี้สายๆหน่อย ก็คงต้องเข้ากรุงเทพแล้วเพราะว่าถ้าไปเข้ากรุงเทพวันอังคารตอนเช้า รถจะติดนะครับ แล้วก็ลำบากการจราจรลำบากมากนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผม นำมาเล่าให้พวกเราฟังครับว่าจะเป็นอย่างไร อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเห็น พวกเราหลายคนที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับพี่ป้าป้าคุณลุงคุณยายนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำนา ล่าสุดเนี่ย รัฐบาลก็ โยนออกมาแล้วครับ บอกว่า เที่ยวหน้าเนี่ยครับเดือนตุลาเนี่ย ให้ชาวนาไปเลือกเอา ระหว่าง รับจำนำ หมื่นห้าหมื่น เหมือนเดิม แต่ ได้ไม่เกิน ห้าแสนบาทนะครับ ฟังแล้วก็ไม่มีอะไรแต่มันบอกอย่างนี้ครับว่า ทำได้ครั้งเดียว รับจำนำครั้งเดียวใครทำครั้งที่สองก็ไปรับผิดชอบเอาเอง ฟังแล้วก็แปลกๆนะครับจำได้ครับตอนเป็น ผู้สมัครกำลังหาเสียงอยู่ประกาศนะครับรับจำนำทุกเม็ดครับ ทุกเม็ดก็คือหมายว่าชาวนาผลิตอะไรมาได้ปลูกอะไรได้เท่าไหร่ รัฐบาลรับจำนำหมด ปีแรกทำอย่างนั้นครับ หมดเงินไปเป็นแสนแสนล้านครับ พอปีที่สองก็มาเพิ่มกฎเกณฑ์ใหม่บอกว่า ไม่จำนำทุกเม็ดแหละครับ รายหนึ่งให้ไม่เกินห้าแสน แต่ส่วนที่เกินห้าแสนเนี่ย รัฐบาลก็จะส่งกรรมการไปดูว่าทำจริงหรือเปล่า นะครับถ้าทำจริงก็ยังให้ แต่จำนำสองครั้งนะครับปีหนึ่งสองครั้ง เที่ยวนี้ก็ลดลงมาอีกแล้วครับ จำรับจำนำหมื่นห้าห้าแสน แต่เที่ยวนี้บอกห้ามเกินห้าแสน แถมได้ครั้งเดียวด้วย ถ้าถามผม มันก็เหมือนกับคนที่ ตอนรักกันใหม่ๆนะครับมาจีบก็สัญญาว่าจะให้ทุกอย่างครับ ให้ทั้งรถให้ทั้งบ้านให้ทั้งเงินนะครับ พออยู่ๆไป ก็ขอ รถคืนนะครับ ตอนนี้จะมาขอบ้านคืนอีกแล้วครับ อีกหน่อยก็คงจะไม่เหลืออะไรครับเพราะว่า ถ้าจำนำครั้งเดียวห้าแสนเนี่ย แล้วชาวนาเนี่ยจะพอยังไงครับเพราะปกติทำนาสองครั้ง แล้วเที่ยวที่สองจะไปขายใครครับ ถ้ารัฐบาลไม่รับจำนำเนี่ยข้าวมันก็จะเหลือประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าเกี่ยวสดนะครับ ถ้าเกี่ยวแห้งนี่ก็ประมาณหมื่นเศษๆแล้วถ้าเกิด รัฐบาลไม่เอาจะไปไว้ที่ไหนนะครับ มันก็เป็นปัญหาครับ นี่ก็คือ ทางเลือกหนึ่งนะครับทางเลือกที่สอง ก็บอกว่าถ้างั้นก็เอาไปหมื่นสาม ลดไปสองพัน แต่ ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยรับจำนำได้ไม่เกินสามแสน แต่รับจำนำสองครั้ง ถ้าแปลแบบผมง่ายๆก็ อ่าเท่ากับได้หมื่นได้หมื่นสามจริงแต่ รับจำนำได้ ขายจำนำข้าวได้หกแสนบาทต่อปี ซึ่ง ถ้าดูตัวเลขเงินเนี่ย มันเหมือนดีครับ แต่มันไม่ดีหรอกครับเพราะว่ามันแค่หมื่นสาม มันหายไปสองพัน แลกกับแสนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยถามชาวนาแล้วชาวนาก็บอกว่าจะเอาหมื่นฮะหมื่นห้าแต่ครั้งเดียว แล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าในครั้งที่สอง ก็คือไปประท้วงขอให้รัฐบาลรับจำนำต่อ ก็อันนี้ครับก็เป็นปัญหาสร้างความ ไม่เข้าใจ สร้างความกังวลใจให้กับชาวนาหลายคนครับซึ่ง ฝากความหวังไว้เต็มที่ครับว่าจะต้อง ได้หมื่นห้าในสองครั้ง ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น ล่าสุดนี้ก็ช่วงนี้อย่างที่ผมพูดนะครับอะไรก็แพงหมด เศรษฐกิจก็ไม่ดี แถมเมื่อเช้าฟังท่านหัวหน้าผมพูดบอก ไข่ยิ่งลักษณ์นี่ก็แพงที่สุดเลยครับ ใบนิดเดียวครับรวมกับสี่ห้าบาทไปแล้วนะครับอันนั้นก็เป็น ภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขอจบด้วยเรื่อง ที่ ทุกคนที่ชอบการเมืองนะครับอาจจะงงๆนะครับว่า เมื่อวานนี้ครับวันก่อน ทางพันธมิตรนะครับ ประชาธิปไตยเพื่อประชาชนนะครับ ซึ่งมีบทบาทมาตั้งแต่ปีสี่ห้า สี่หกนะครับมีมาเกือบแปดปีแล้วครับ ปรากฏว่าประกาศยุติบทบาทไปครับ ก็ใช้คำง่ายๆว่าเสื้อเหลืองนะครับ ก็ท่านก็เห็นนะครับว่า ประกาศว่ายุติบทบาทเพราะว่า ผิดหวังที่ ประชาธิปัตย์ไม่ลาออก ผมเรียนอย่างนี้ครับ การที่ประชาธิปัตย์ไม่ลาออกกับออกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับกับการยุติบทบาทหรอกครับ อยากให้พวกเราลองนึกนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ย สส พรรคประชาธิปัตย์กทมเนี่ยยี่สิบสี่คนลาออกหมดนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นยังไงครับ ระบอบประชาธิปไตยก็ต้องมีการเลือกตั้งครับ พอมีการเลือกตั้งเสร็จ พรรคซึ่งเป็นรัฐบาลเขาก็จะลงกันครับแล้วพวกเราไม่ลงเขาก็ได้ไปหมดยี่สิบสี่คน เสียงในสภายิ่งหนักขึ้นไปอีกครับ แต่ตอนนี้มีสามร้อยกว่าก็จะกลายเป็นสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยครับ ถ้าพวกผมออกกันหมดเนี่ยเขาก็ยึดสภาได้เลย นี่ขนาดพวกเรามีร้อยกว่าคนเนี่ย ใช้ทั้งสองมือสองขาต่อต้านแล้วเนี่ย เขายังไปได้ขนาดนี้ครับ แล้วลองนึกดูว่าถ้าเกิดเขาได้ทั้งหมดเนี่ย เขาอาจอาจจะออกกฎหมายซึ่งเรารับไม่ได้เลยก็ได้ครับเช่นออกกฎหมายมา ให้เสียภาษีเพิ่มอีก หนึ่งเท่าอย่างนี้ครับไม่มีใครค้านครับ หนังสือพิมพ์ก็ไม่ค้านอะไรก็ไม่ค้าน สุดท้ายเขาก็ได้หมดนะครับ เขาอยากได้เงินกู้อีกห้าล้านล้านเนี่ยก็ได้ครับไม่ต้องสองล้านล้านแล้วครับ ว่างๆไม่มีเงินก็นัดสสมาประชุมสภาแล้วให้ยกมือให้เขาไปกู้เงินต่างประเทศอีกห้าล้านล้าน ก็ได้ครับพวกเราก็เป็นหนี้กันไปทั้งชีวิตนะครับฉะนั้นเนี่ย เล่าให้ฟังครับว่า บางเรื่องเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยครับพวกผมนี่ เบื่อแค่ไหน เซ็งแค่ไหนนะครับท่านประธานสภาบอกโคตรเบื่อเลยขออนุญาตใช้คำ เอ่อไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แต่เป็นประธานสภาพูดเลยครับ พวกผมเบื่อกว่าสามเท่าครับเพราะผมไม่ได้อะไรเลยครับต้องมานั่งฟังพวกท่าน จะเอานู่นจะเอานี่อย่างเดียว อันนั้นนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผม ขออนุญาตชี้แจงว่า ไอ้เรื่องเงื่อนไขข้อนี้เนี่ยครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ ครับสุดท้ายก็ไปเห็นนะครับเนี่ยครับ ทางใต้ครับเมื่อ สอง สองวันที่แล้วครับพี่น้อง ทางใต้เนี่ยราคายางจากหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยครับเหลือเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท เขาก็มารวมตัวกันเพื่อจะประท้วงรัฐบาลแก้ไข พี่น้องเชื่อไหมครับว่า รัฐบาลเนี่ยครับมีจดหมายไปถึง ผู้ว่านะครับบอกว่า เป็นการรวมตัวของพวกต่อต้านรัฐบาล มันเป็นไปได้ยังไงครับสสทางใต้เนี่ยไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ไม่จำเป็นต้องต่อต้านรัฐบาล แล้วก็เป็นบอกว่าเป็นพวกหน้ากากขาว สั่งตำรวจมาสลายม็อบเลยครับ แล้วไม่ใช่สลายธรรมดาครับตีกัน เจ็บกันเลือดตกยางออกกันเป็นแถวครับทั้งตำรวจทั้งชาวบ้าน ทำอย่างกับเขาไม่ใช่คนไทยอะครับ แล้วอย่างเงี้ยครับ มันจะปลองดองได้ยังไงครับความสุขของเรามัน ไกลเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้ต้องกราบขอโทษนะครับที่ บ่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเหลืออดเหมือนกันนะครับ ปัญหาความเดือดร้อนพวกเราไม่ได้แก้ไข มีแต่แก้เรื่องของตัวเองทั้งนั้นนะครับขออนุญาตก็เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับการเมืองก็ร้อนนิดนึง คนที่เป็นสสก็ร้อนตามไปด้วยนะครับแต่พยายามจะลดระดับลงครับ ก็ฝนตกครับรักษาสุขภาพผมเองก็ไม่สบายเป็นหวัดอยู่ครับ ก็อย่าโดนฝนมากนะครับแล้วมีโอกาสก็พักผ่อนเยอะๆครับจะได้ต่อสู้กับชีวิตต่อไปครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ